ประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 5 จังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งผลการเลือกตั้ง ก็ พบว่าทางฝ่ายค้านของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มีคะแนนชนะ อย่างไม่เป็นทางการอยู่ 3,000 กว่าคะแนนนะครับ ซึ่ง ผลในการเลือกตั้งครั้งนี้ ทางพรรคเพื่อไทยก็ขอแสดงความยินดี กับ คุณเกียรติศักดิ์ส่องแสงนะครับ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ ซึ่ง ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ ของ นายอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่มองว่าการเลือกตั้ง ซ่อมเขต 5 ที่มีผลออกมาและพรรคประชาธิปัตย์ชนะเนี่ย ทำให้ รัฐบาลเนี่ยเรตติ้งตกหรือความนิยมลดลง อันนี้ ผมมองว่า น่าจะเป็น ลักษณะที่ไม่ใช่ ตามสิ่งที่คุณอลงกรณ์คิดนะครับ เพราะจากผลคะแนนเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย 27,000 กับ 24,000 ซึ่งคะแนนห่างกันไม่มาก รวมถึงพอไปดูผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยในประเด็นที่2นะครับ ก็มาผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยจาก 100% เนี่ยมาใช้สิทธิ์แค่ 30% ซึ่งถือว่าน้อยมาก อันนี้ก็เป็นผลของการที่ทำให้ ทางสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ลงเลือกตั้งซ่อมเนี่ย นะครับ ก็อาจจะได้รับความพ่ายแพ้ ซึ่ง คุณอลงกรณ์เองก็ได้พูดถึงกรณีที่มองว่า รัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยมุ่งสนใจแต่เรื่องการเมืองเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้สนใจ เรื่องประชาชนและละเลยเรื่องเศรษฐกิจอันนี้ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับ รัฐบาลบริหารมา แค่8 เดือนเศษๆนะครับ วิกฤตที่เราพบ ในช่วงที่เป็นรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยนั้น ก็คือวิกฤตอุทกภัย ซึ่งเป็น วิกฤตที่หนักที่สุดในรอบ 50 ปีนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นจุดอันหนึ่งที่รัฐบาลก็พยายามที่จะแก้ปัญหา รวมถึงมีมาตรการในการฟื้นฟูและมาตรการในการป้องกันโดยออกพรก.ซึ่งจะเห็นผล ใน ระบบที่จะแก้การแก้ไขบริหารจัดการน้ำทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ อย่างครบวงจร แต่ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมเชื่อว่าผลคะแนนเสียงในครั้งนี้ รัฐบาลเอง โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็จะ นำเป็นกระจก ในการปรับปรุงการทำงานและกำหนดยุทธศาสตร์ ซึ่งผมเองก็ได้มีการลงพื้นที่ก็พบว่าพี่น้องประชาชน ในเขตเลือกตั้งซ่อมที่5เนี่ยจังหวัดปทุมธานีก็ยังมีอารมณ์ร่วม ในลักษณะเรื่องประสบอุทกภัย และมีความกังวลว่าทางรัฐบาลเอง ได้เข้าไป ดำเนินการในการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่เขาได้รับผลกระทบ ซึ่งอันนี้ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับที่เป็นผลสะท้อนจากการเลือกตั้งก็ดี ก็จะเป็น ภาระอย่างหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยจะต้องทำงานหนักมากขึ้น ในการที่จะ ขับเคลื่อนนโยบาย รวมถึงต้องมีการลงพื้นที่และทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดปทุมธานีรวมถึง กับพื้นที่อื่นๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะกำหนดโดยจะมีการประชุม พรรคในวันจันทร์นี้ก็จะกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ในการที่จะ วิเคราะห์นะครับซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลต่อคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยในภาพรวมทั้งประเทศรวมทั้งไม่ส่งผลถึงรัฐบาลว่ามีคะแนนตกต่ำอันนี้เป็นลักษณะของตัวบุคคลนะครับซึ่งยอมรับว่าคุณเกียรติศักดิ์ส่องแสงเนี่ยเป็นคนทำพื้นที่มานานลงเลือกตั้ง หลายครั้งนะครับและเป็นที่รู้จักก็ถือว่าในช่วงที่มีประชาชนมาใช้สิทธิ์น้อยเนี่ย ก็โอกาสที่จะมีโอกาสชนะเนี่ยก็เป็นอย่าง สูสีนะครับก็ขอแสดงความยินดีและก็พรรคเพื่อไทยเองก็จะดำเนินการในการที่จะ กำหนด ยุทธศาสตร์ในการรณรงค์เพื่อทำนโยบายของพรรคนำไปสู่พี่น้องประชาชนให้เข้มข้นมากกว่าเดิมครับ